ในวันนี้ครับผมจะนำเรื่องราวของอภินิหารพระเกจิดัง มาเล่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกัน วันนี้มีสามเกจิดังที่ผมหยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน รูปแรกก็คือหลวงปู่สวงออยเตียนสรูนั่นเอง ท่านเป็นพระสงฆ์ชาวกัมพูชาครับ ที่คนไทยเรียกท่านว่าเทวดาเดินดินนะฮะ หลวงปู่สวงเป็นสมณะเหนือโลกครับ เหนือกาลเวลา ยากที่จะรู้จักประวัติความเป็นมา ไม่มีใครทราบว่าท่านเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็เกิดที่ไหน หรือว่าพ่อแม่ชื่ออะไร รู้แต่เพียงว่าท่านมาจากประเทศกัมพูชาแค่นั้นเองครับ แล้วก็สำเร็จวิชาจากฤาษีที่เขาภูตะแบงครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือท่านมีอายุที่ยาวนาน จนไม่มีใครทราบว่าท่านอายุเท่าไหร่ครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิถีชีวิตอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย แล้วก็สันโดษด้วยชอบอยู่กับธรรมชาติ ป่าเขา แล้วบางทีก็พักอาศัยในกระท่อมเถียงนาที่ชาวบ้านเนี่ยได้สร้างเอาไว้ แล้วก็เลยถวายให้ท่านได้จำวัดนะครับ กระท่อมหลังเล็กๆ มีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น หลวงปู่สวงเนี่ยไม่มีการสะสมสิ่งใด ได้ปัจจัยมาได้อัฐบริขารมา ก็จะเผาจนหมดครับ หรือว่าแจกจ่ายให้ชาวบ้านส่วนเครื่องนุ่งห่มครับ หลวงปู่เป็นพระที่ไม่ถือการห่มครองจีวร เหมือนพระภิกษุทั่วไป บางครั้งก็นุ่งขาวห่มขาว ท่านเห็นว่าผ้าอะไรก็ได้ที่ห่อร่างกายก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าหลวงปู่สวงเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติ ไม่ยึดติดในการนุ่งห่มหมดกิเลส หมดความปรารถนาในสิ่งต่างๆ จิตเข้าถึงความว่างความสละดวงจิตอยู่เหนือโลกเหนือสมมุตินั่นเอง หลวงปู่สวงนะครับ ท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวจังหวัดสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย แล้วก็มีทั้งผู้ศรัทธาทั้งใกล้และไกล ผู้คนนับถือท่านอยู่ทั่วประเทศแหละครับ เพราะกิตติศักดิ์ของท่านนั้นเลื่องลือจริงๆ ไม่ว่าการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยากให้พ้นทุกข์นะครับ ทั้งการกินอยู่ การเงินต่างๆ ผู้ที่ท่านโปรดล้วนได้รับความสุขกายสบายใจ เปรียบดังว่าได้ตายแล้วเกิดใหม่ครับ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม คนแถวภาคอีสานนะครับ เขาเชื่อกันว่าหลวงปู่สวงเนี่ยไปที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าไปขอเข้าห้องน้ำตามบ้านเนี่ย แล้วถ้ามีปัสสาวะหรืออุจจาระของหลวงปู่สวงอยู่ บ้านนั้นจะเจริญรุ่งเรือง บางบ้านถือเก็บเอาไว้เลยนะครับ เคยมีอภินิหารครั้งหนึ่งที่ลูกศิษย์หลวงปู่เคยนิมนต์หลวงปู่ไปที่บ้านเพื่อจะฉันเพลนะครับ แล้วก็ถวายเงินใส่ซองให้หลวงปู่จำนวนเงินสักประมาณ สี่หมื่น บาท ปกติแล้วหลวงปู่จะไม่รับเงินเลยครับ หรือถ้ายังเซาซีเนี่ยหลวงปู่จะเผาเงินทิ้งต่อหน้าเลย เพราะว่าหลวงปู่เคยพูดด้วยว่าเงินนั้นเนี่ยเป็นของไม่ดีเนี่ยคนตีกันก็เพราะเงิน แต่ครั้งนี้หลวงปู่รับเอาไว้ ระหว่างเดินทางกลับถนนทางเรียบชายแดนไทยกัมพูชาครับ ระหว่างทางหลวงปู่ให้ลูกศิษย์เปิดกระจก แล้วหลวงปู่เนี่ยก็ได้โยนเงินฮะที่อยู่ในซองทิ้งออกไป สร้างความเสียดายให้กับลูกศิษย์เป็นอย่างมากเลยครับ ลูกศิษย์จึงคิดจะไปเอาเงินคืนนะฮะ จึงนิมนต์หลวงปู่ไปพักที่วัดแถวๆนั้นก่อน จากนั้นลูกศิษย์ก็ได้ขับรถกลับไปบริเวณที่หลวงปู่เนี่ยโยนเงินทิ้งไป แต่กลับไม่พบซองเงินเลยครับ จึงเดินไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ว่าเห็นเงินที่พระทำหล่นเอาไว้หรือไม่ ชาวบ้านคนนั้นจึงเดินไปหยิบซองเงินออกมาครับ แล้วก็บอกกับลูกศิษย์ว่า เงินเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าถ้ามีใครมาขอคืน ผมจะเอาคืนให้ แต่ถ้าไม่มีพรุ่งนี้ผมจะนำไปใช้หนี้ที่ไปกู้มาจำนวน สี่หมื่น บาท และที่เห็นซองเงินนี้เพราะผมกำลังจะเดินไปผูกคอตายตรงบริเวณนั้นพอดีเลยครับ และตอนที่กำลังเอาเชือกคล้องคอเนี่ยสายตาก็เหลือบเห็นซองสีขาว ในนั้นมีเงินทั้งหมด สี่หมื่น บาท เท่ากับจำนวนหนี้ทั้งหมดที่ตัวเองเนี่ยติดเอาไว้ จึงดีใจแล้วก็คิดว่าเทวดาคงช่วยเขา ลูกศิษย์เมื่อฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้บอกกับชาวบ้านคนนั้นว่า ก็นำเงินไปใช้หนี้เถอะ หลวงปู่เขาช่วยมึง ชาวบ้านจึงถามว่าหลวงปู่ชื่ออะไร ลูกศิษย์จึงบอกว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับ